Toyota Fortuner สามจุดศูนย์วี เกียร์ออโต้ท็อปสุดขับเคลื่อน สี่ ล้อปี สองพันสิบ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ สภาพดีสุด ๆ เลยค่ะ แม็กลายสวยสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock airbag พวงมาลัย multifunction ลายไม้รอบคัน แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยได้ขับสี่อีกต่างหากค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ อยู่ที่เครดิตของผู้เช่าซื้อผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทค่ะ คนซื้อรายรับอยู่ที่ หมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะค่ะ นี่ค่ะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยนะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ เบาะสามแถวอีกต่างหากค่ะ นั่งได้ เจ็ดถึงแปด คนเลยค่ะ คุ้มค่า น่าใช้มากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ ได้เครื่องยนต์ดีเซล ดี โฟร์ ดี สามพัน ซีซี เครื่องแรงค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า S I M P หนึ่ง ศูนย์ พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ